ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะของครูแพนอีกเช่นเคยค่ะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนกันอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ มีชื่อหน่วยการเรียนรู้ว่าทำอย่างไรให้ภาพสวย ในวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการจัดระยะและความลึกในภาพค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ผู้เรียนสามารถอธิบายหลักการจัดระยะความลึกในภาพได้ 2. ผู้เรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยใช้หลักการจัดระยะความลึกในภาพได้ 3. ผู้เรียนมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ รับผิดชอบ และมุ่งมั่นตั้งใจในขณะที่เรียน เป็นนักแก้ปัญหา วิเคราะห์ และคิดสร้างสรรค์ เป็นนักสื่อสาร กล้าแสดงความคิด และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ช่วงชวนคิดก่อนเรียน ภาพต้นไม้ที่ลงน้ำหนักแสงเงาทั้งสองภาพนี้ นักเรียนคิดว่าภาพใดลงน้ำหนักแสงเงาได้อย่างถูกต้อง ระหว่างภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการจัดระยะความลึกในภาพ การจัดระยะความลึกในภาพ นักเรียนคิดว่าภาพนี้มีความสวยงามอย่างไรบ้างคะ การจัดระยะและความลึกในภาพ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าภาพนี้นะคะ วัตถุที่อยู่ในระยะหน้าหรือพุ่มไม้ที่อยู่ในระยะหน้านะคะ คนวาดจะมีการวาดพุ่มหญ้าให้มีขนาดใหญ่ แล้วก็เก็บรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะ มีแสง มีเงา มีใบกี่ใบ วาดอย่างชัดเจนเลย ส่วนวัตถุที่อยู่ในระยะหลังหรือพุ่มไม้ พุ่มหญ้าที่อยู่ในระยะหลังนะคะ คนวาดเนี่ยจะพยายามวาดโดยไม่เก็บรายละเอียด แล้วก็พยายามระบายสีอ่อนๆนะคะ โดยการเติมสีบรรยากาศเข้าไป โดยภาพนี้นะคะ สีบรรยากาศจะเป็นสีฟ้าๆ เป็นสีขาวๆนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพุ่มไม้ที่อยู่ในระยะหลังเนี่ยจะมีการเติมสีขาวผสมลงไปเรื่อยๆ ซึ่งจะส่งผลให้พุ่มไม้ที่อยู่ในระยะไกลสุดนะคะ เป็นส่วนที่ถูกผสมขาวมากที่สุดก็จะเป็นส่วนที่สีอ่อนที่สุดในภาพนั่นเองค่ะ ภาพที่สวยงามสมบูรณ์นะคะ จะต้องมีการจัดระยะความลึก มีระยะใกล้ มีระยะกลาง มีระยะไกล ซึ่งจะส่งผลให้ภาพของเรานั้นเกิดความเหมือนจริง แล้วก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ภาพที่แสดงระยะและความลึกได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนมากจะเป็นภาพทิวทัศน์ หรือว่าภาพธรรมชาติเนี่ยแหละ ซึ่งจะมีส่วนของภาพที่มีทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล ดังตัวอย่างภาพที่คุณครูแพนได้นำมาให้เด็กๆทุกคนได้ดูในวันนี้นะคะ ตัวอย่างภาพนี้นะคะ ท้องฟ้าและภูเขาเนี่ยจะเป็นระยะไกล มีการเติมสีบรรยากาศลงไปเป็นสีจืดๆ เป็นสีจางๆนะคะ ส่วนต้นไม้แล้วก็พื้นดินเนี่ยจะเป็นภาพที่อยู่ในระยะใกล้ มีรายละเอียดและลงสีสันอย่างชัดเจน เนื่องจากว่าเป็นวัตถุที่อยู่ในระยะใกล้หรือว่าอยู่ใกล้ตาของเรามากที่สุดนะคะ ซึ่งในการวาดภาพที่แสดงระยะความลึกนั้นจำเป็นจะต้องใช้หลักการลงแสงและเงาในภาพควบคู่กันไปเสมอ ยกตัวอย่างอีกภาพนะคะ ภาพนี้เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าดอกไม้ที่อยู่ในระยะใกล้นะคะ เราจะวาดให้มันมีขนาดใหญ่ มองเห็นเลยว่ามีกี่กลีบ มีเกสรเป็นสีอะไร มีใบไม้เป็นลักษณะแบบไหน ส่วนดอกไม้ที่อยู่ในระยะกลางนะคะ เราก็จะลดขนาดของดอกลง ส่วนดอกไม้ที่อยู่ในระยะไกลสุดนะคะ เราก็จะวาดให้มันมีขนาดเล็กที่สุด หรือแทบจะไม่ต้องวาดให้เป็นลักษณะของดอกไม้เลย แต่ใช้วิธีการจุดแทนก็ได้เช่นกันค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างผลงานนะคะ ดอกไม้ที่อยู่ในระยะหน้าก็จะมีการลงรายละเอียดอย่างชัดเจน ให้เห็นถึงลักษณะดอกลักษณะใบนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีขนาดดอกที่ใหญ่ ส่วนดอกไม้ที่อยู่ในระยะหลังนะคะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเติมรายละเอียดนะคะ แต่ว่าใช้วิธีการจุดจุดจุดสี หรือลักษณะคล้ายๆกับรูปร่างของดอกที่อยู่ในระยะหน้าก็ได้เช่นกันค่ะ ช่วงเฉลยคำถามชวนคิด ข้อนี้นะคะคุณครูแพนถามว่า ต้นไม้ที่ลงน้ำหนักแสงเงาทั้งสองภาพนี้ นักเรียนคิดว่าการลงน้ำหนักแสงเงาในภาพใด ลงน้ำหนักแสงเงาได้อย่างถูกต้อง เฉลยนะคะ ภาพที่ลงน้ำหนักแสงเงาได้อย่างถูกต้อง คือต้นไม้ที่อยู่ในด้านขวามือนั่นเองค่ะ เพราะการลงน้ำหนักแสงเงานะคะ เงาจะเกิดขึ้นในด้านที่อยู่ตรงข้ามกับแสงเสมอ ซึ่งในภาพนี้นะคะ แสงมาจากทางด้านขวามือ เงาจึงจะต้องอยู่ด้านซ้ายมือ สังเกตได้จากค่าน้ำหนักของสีนะคะ สีที่โดนแสงเนี่ยจะเป็นค่าน้ำหนักอ่อน ส่วนค่าน้ำหนักของสีในด้านที่เป็นเงานะคะ จะเป็นสีที่มีค่าน้ำหนักเข้ม ช่วงมอบหมายงาน ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทุกคนสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ โดยใช้เทคนิคการจัดระยะและความลึกคนละ1ภาพ ส่งงานใน Google Classroom นะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานที่คุณครูแพนได้นำมาให้เด็กๆทุกคนได้ดูในวันนี้ค่ะ การสร้างสรรค์ผลงานในวันนี้ เด็กๆทุกคนสามารถทำตามความคิดและจินตนาการของตัวเอง หรือทำตามคุณครูแพนก็ได้เช่นกันนะคะ เกณฑ์การวัดและประเมินผลชิ้นงาน คุณครูแพนจะดูทั้งหมด 5 ประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ 1. คุณครูแพนจะดูว่าผลงานที่เด็กๆทุกคนส่งมา ตรงตามจุดประสงค์ที่กำหนดหรือไม่ 2. ผลงานมีความถูกต้องสมบูรณ์ไหม 3. ผลงานมีความคิดสร้างสรรค์หรือไม่ 4. ผลงานมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยไหม และ 5 เด็กๆทุกคนมีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ส่งงานตรงตามเวลาที่กำหนดหรือไม่ โดยงานชิ้นนี้มีคะแนนเต็มทั้งหมด 20 คะแนนค่ะ ช่วงสาธิตการทำงาน อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดสร้างกรอบให้กับผลงาน เพื่อให้ผลงานของพวกเรานั้นมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเราจะขีดเข้ามาจากขอบกระดาษนะคะ ด้านละ 2 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเส้นไหนที่เราไม่ต้องการนะคะ ก็ทำการลบออกได้เลย ต่อมาค่ะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนหัวข้อให้กับผลงาน โดยผลงานชิ้นนี้นะคะ เป็นผลงานชิ้นที่ 4 ของเราแล้ว มีชื่อผลงานว่าการจัดระยะและความลึกในภาพค่ะ จากนั้นนะคะ ทุกครั้งเวลาทำงาน มุมขวาล่างนะคะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ให้เรียบร้อยทุกครั้ง ต่อมานะคะสำหรับใครที่มีนิโต้เทปก็ให้นักเรียนใช้นิโต้เทปนะคะ ติดขอบของผลงานยึดติดกับกระดานให้เรียบร้อยสำหรับใครที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องติดก็ได้ แต่ว่าในขั้นตอนการลงสีเวลาที่ลงสีมาใกล้ๆกับกรอบของผลงานนะคะ ก็ให้นักเรียนลงสีด้วยความระมัดระวัง ต่อมาค่ะ เราจะลงพื้นหลังของภาพ โดยใช้สีเขียวนะคะ เราก็มาทำการผสมสีเขียวกันเลย สีเขียวนะคะ เป็นสีขั้นที่2 เกิดจากการผสมกันระหว่างสีเหลืองกับสีน้ำเงิน อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนผสมเป็นสีเขียวเข้มก่อน ก็คือเราจะใช้สีน้ำเงินเยอะกว่าสีเหลือง ผสมกันก็จะได้สีเขียวเข้ม แล้วก็เอาไประบายได้เลยค่ะ หลังจากที่ระบายสีเขียวเข้มในชั้นแรกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ให้นักเรียนเติมสีเหลืองลงไป1ครั้ง สีมันก็จะมีความสว่างมากขึ้น เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ หรือว่าสีเขียวเหลือง เราก็เอามาระบายลงในชั้นที่2 หลังจากที่ระบายชั้นที่ 2 เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเติมสีเหลืองลงไปอีก1ครั้งนะคะ มันจะได้สีเขียวอ่อนขึ้นอีก1ระดับ แล้วก็เอาไประบายลงในชั้นที่ 3 ค่ะ เป็นพื้นหญ้าที่อยู่ในระยะไกลสุดมีค่าความสว่างมากที่สุดนะคะ หลังจากที่นักเรียนทุกคนนะคะ ลงค่าน้ำหนักของสีครบทั้ง 3 ระยะแล้วไม่ว่าจะเป็นระยะหน้าระยะกลาง ระยะหลังนะคะ หลังจากที่ลงครบแล้วก็ให้นักเรียนใช้พู่กันนะคะ เกลี่ยสี เกลี่ยทุกระยะให้สีมันกลืนหรือว่าให้สีมันเบลนเข้าหากันค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการผสมสีเพื่อระบายดอกกันเลย โดยสีที่เราจะใช้ในการทำดอกไม้ในวันนี้นะคะ เราจะทำดอกไม้สีขาวกัน คุณครูแพนก็จะผสมสีขาวนะคะ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยเพื่อให้สีมันเหลวไม่หนืดจนเกินไป ให้สีมันพอเหมาะกับการสปริงพู่กันนะคะ ถ้าใส่น้ำเยอะจนเกินไประวังสีจืดนะคะ สำหรับวิธีการทำดอกไม้นะคะ ให้นักเรียนใช้วิธีการสปริงพู่กันแบบนี้ค่ะ จุดนะคะ แล้วก็กดพู่กัน แล้วก็ค่อยๆยก จุดพู่กัน กด แล้วก็ค่อยๆยก จุดลากยก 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 ไปเรื่อยๆ จนได้กลีบดอกครบเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะทำกลีบดอกไม้1ชั้น หรือทำ2ชั้นก็ได้นะคะ แต่ในครั้งนี้คุณครูแพนทำเป็น2ชั้น หลังจากที่ดอกไม้ในระยะหน้าเสร็จแล้วนะคะ ดอกไม้ที่อยู่ในระยะกลาง เราก็จะทำให้มันมีดอกขนาดกลางๆ ส่วนดอกไม้ที่อยู่ในระยะหลัง หรือดอกไม้ที่อยู่ในระยะไกลสุดนะคะ เราก็จะทำให้มันมีขนาดดอกที่เล็กๆ หรืออาจจะใช้การจุดแทนเลยก็ได้นะคะ ทีนี้หลังจากที่รู้ตำแหน่งแล้วว่าในระยะไหนเราจะวาดขนาดดอกยังไงนะคะ ต่อมาเราจะเริ่มวาดดอกไม้ในระยะไกลสุดกันก่อนนะคะ นักเรียน โดยดอกไม้ที่อยู่ในระยะไกลสุดเนี่ยเราจะมีการเติมสีบรรยากาศลงไป เพื่อให้สีของดอกไม้นะคะ มันโดนผสมกับสีของบรรยากาศ ซึ่งสีเนี่ยมันจะไม่สดเหมือนกับสีที่อยู่ในระยะหน้า ในครั้งนี้นะคะ สีบรรยากาศหรือว่าสีส่วนมากของเราเนี่ยเป็นสีเขียว ดังนั้นเราจึงมีการเติมสีเขียวนะคะ ลงไปในดอกไม้ที่อยู่ในระยะไกลสุด ดอกไม้ที่อยู่ในระยะไกลนะคะ เราก็จะวาดให้มีขนาดดอกที่เล็กๆนะคะ หรืออาจจะใช้วิธีการจุดในบางดอกก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำกลีบให้คมหรือว่าชัดเจนเหมือนกับดอกที่อยู่ในระยะหน้าก็ได้นะคะ เพราะว่าดอกไม้หรือว่าวัตถุอะไรก็ช่างที่อยู่ในระยะหลังเนี่ย เราจะวาดให้มันเบลอๆ ไม่ต้องชัดเจน ไม่ต้องเก็บรายละเอียดเหมือนกับภาพที่อยู่ในระยะหน้า ดอกที่อยู่ในระยะกลางๆมาหน่อยนะคะ ก็เพิ่มขนาดดอกให้มันใหญ่ๆขึ้นนิดนึง หลังจากที่เราทำดอกระยะไกลเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มทำดอกในระยะกลางกัน โดยดอกที่อยู่ในระยะกลางนะคะ ก็จะมีค่าความสว่างมากเพิ่มขึ้นนะคะ นั่นก็คือเราจะเติมสีขาวนะคะ ลงไปในสีเขียวหรือว่าเอาสีขาวออกมาผสมใหม่ แล้วก็เติมสีเขียวลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้สีมันสว่างมากขึ้นกว่าสีที่อยู่ในระยะไกลนะคะ เราก็เอาสีมาทำขนาดดอกไม้ให้เป็นดอกไม้ที่มีขนาดกลางๆ และสุดท้ายนะคะ ดอกไม้ที่อยู่ในระยะหน้าสุดเลย เราจะใช้สีขาวนะคะ ที่ไม่มีการผสมเขียวเลยนะคะ เป็นสีขาวสว่างมากที่สุด มาใช้ในการทำดอกไม้ที่อยู่ในระยะหน้าสุด ซึ่งจะเป็นดอกไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาพนะคะ ดอกไม้ที่อยู่ในระยะหน้านี้นะคะ เราจะต้องเก็บรายละเอียดให้อย่างชัดเจน ลักษณะกลีบนะคะ วาดให้คม มีกลีบกลีบกลีบนะคะ วาดตวัดพู่กันให้คมทุกกลีบเลย เพราะว่าวัตถุที่อยู่ในระยะหน้านะคะ เราจะพยายามเก็บรายละเอียดให้ชัดเจนมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ค่ะ ต่อมานะคะก็ให้นักเรียนใช้สีขาวเนี่ยในการเติมลงไปในดอกไม้ที่อยู่ในระยะกลาง หรือดอกไม้ที่อยู่ในระยะไกล บางดอกบางจุดนะคะ เพื่อให้มันรู้สึกว่าแต่ละระยะของภาพนั้นไม่แบ่งช่วงหรือระยะจนเกินไปนะคะ ยังมีดอกที่โดนแสงบ้างไม่โดนแสงบ้างในบางช่วง ก็จะทำให้ภาพของเรานั้นดูกลมกลืนมากขึ้นค่ะ ดอกที่อยู่ในระยะไกลนะคะ เราอาจจะใช้วิธีการจุดจุดสีไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ ดอกไม้ที่อยู่ในระยะหน้านะคะ เราจะพยายามแสดงรายละเอียดของดอกไม้ให้มันชัดเจนมากที่สุดนะคะ จึงต้องมีการเติมเกสรลงไป ในระยะหน้า แล้วก็ในระยะกลางบางดอกนะคะ และในอันดับสุดท้ายนะคะ เราก็จะเพิ่มความลึกให้ภาพของเรานะคะ โดยการผสมสีเขียวเข้ม เพื่อเอาไปทำในส่วนของใบหรือว่าในส่วนของใต้ดอกของพุ่มไม้ที่แสงส่องไม่ถึงนะคะ ซึ่งส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่เป็นเงา จะเป็นส่วนที่มีสีค่าน้ำหนักสีเข้มมากที่สุด นั่นก็คือสีเขียวเข้มค่ะ ให้เราใช้สีน้ำเงินนะคะ ลงไปผสมกับสีเขียวที่ยังเหลืออยู่ ก็จะได้สีเขียวเข้มขึ้นมา จากนั้นนะคะก็ให้นักเรียนนำสีเขียวเข้มที่ผสมได้ ไปวาดในส่วนของใบไม้ที่อยู่ใต้ของดอกไม้นะคะ จุดๆๆไปในช่องว่างระหว่างดอกนะคะ บางช่วงบางจุดก็พอไม่ต้องระบายทั้งหมดนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเติมรายละเอียด เก็บรายละเอียดของผลงานตามจินตนาการของนักเรียนได้เลย คุณครูแพนนะคะ ก็จะนำสีเขียวอ่อนมาทำในส่วนของใบที่อยู่ในระยะหน้านะคะ ก็จะมองเห็นเป็นกิ่งใบอย่างชัดเจนเลย ตกแต่งได้ตามจินตนาการตามใจชอบเลยนะคะ หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดของผลงานจนเป็นที่พึงพอใจแล้ว ก็ให้นักเรียนนะคะ ลอกนิโตเทปออก นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราติดนิโตเทปก่อนที่เราจะทำงานนะคะ เวลาที่เราลอกนิโตเทปออกเนี่ย มันจะช่วยสร้างกรอบให้งานกับเราไปในตัวเลย ก็จะทำให้ผลงานของเรานั้นดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับผลงานการจัดระยะและความลึกในภาพของเราในวันนี้